โยคคำถามขึ้นต้นด้วย what, where, when, why อะไร 什么 ที่ไหน 哪里 เมื่อไหร่ 什么时候 ทำไม 为什么 ใคร 谁 Example 是谁 อันไหน 哪个 เวลากี่โมง เวลาเท่าไหร่ What time 几点 ของใคร 谁的 Whose What kind ชนิดไหน What kind is it of you like? What kind is it of you eat? คุณจะกินอันไหน ชนิดไหน 什么样的 什么样的 ขอบคุณวินเซนต์ อูดูอาร์ตนะคะ ทั้งหมดนี้จะรวบรวมอยู่ในกลุ่มคำศัพท์จีนนะ จะเป็นหมวดหมวดเลย จะทำให้เข้าใจง่าย 15,000 บาท ทักไปที่ @456mbexu